สวัสดีครับ ก็ชื่ออรรถนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวเองก็เป็นคนฟังเพลง เป็นคนที่ชอบชอบในเสียงเพลงนะครับ ก็เล่นดนตรีได้บ้างนะครับ ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะอัดเสียงนะครับ ไม่ว่าจะแบบเป็นอัดร้องนะครับ หรือว่าเราจะอัดเล่นกีตาร์ที่บ้านนะครับ เป็นงานอดิเรกเนี่ยแล้วก็อยากหา interface ดีๆสักตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยเป็นที่มานะครับของการที่ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิดเราก็พยายามที่จะสรรหาว่ามี interface ตัวไหนนะครับที่ให้คุณภาพเสียงที่ดีบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัดร้องแล้วก็การอัดเล่นนะครับ แล้วก็งานอดิเรกอีกหลายๆอย่างนะครับ เช่นโอเคละเรามีแบบมีอัดพอดแคสต์กันระหว่างกลุ่มเล็กๆกันนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการช้อปปิ้งของตัว interface มาตั้งแต่นั้นมาเลยนะครับ ครับผมก็หลังจากที่ผมมาช้อปปิ้งนะครับตัว เอส เอส แอล สิบสอง นะครับหรือ เอส เอส แอล สิบสอง เนี่ยนะครับที่ Vintage Studio แล้วนะครับก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่านเนี่ยนะครับก็ใจดีมากๆนะครับก็ได้แนะนำนะครับตัว Mixing Console นะครับในระดับที่เป็น Home Use ตัวหนึ่งที่ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว เอส เอส แอล หก นะครับนะครับต้องบอกเป็นอีกหนึ่ง gadget สำหรับผมในอนาคตนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าจะซื้อเนี่ยก็ไม่ผิดหวังเลยครับกับที่ Vintage Studio นะครับ